เรียกเลยนะคะ เมื่อกี้พี่งัดข้างนู้นหนูไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
หนังเหมือนกัน หนูเป็นก้อนหนังแข็ง หนูเข้าใจว่าหนูเจ็บ หนูก็ไปตัดเล็บเข้าไป ตัดเล็บเข้าไป
ใช่ค่ะ
หนูดูหนัง โล่งไหม
โล่งค่ะ
จนหนังกลายเป็นสีเหลือง
อืม โล่งมาก <laughs> ค่ะ
อืม มันจะทำให้หนูแบบอึดอัด
ใช่ค่ะ
บางคนนะงัดออกมาเลือดออกแต่เขาก็ไม่เจ็บนะ เขาบอกเขาโล่ง
ค่ะ
ไปไหนแล้ววะ ชิ้นใหญ่เนาะ
ชิ้นใหญ่มาก ตกพื้นแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาลุ้นข้างนี้ค่ะ แล้วเนื้อหนูที่มันบวมๆก็หายแต่บางคนบวมนี่ก็ไม่ได้เป็นหนังนะ
ใช่ค่ะ
บางคนก็เป็นเล็บแต่พี่ต้องเห็นหน้างานอ่ะ
ค่ะ อืม
พี่จะดูออก นี่พี่แทบไม่ได้ตัดเล็บเราออกเลย
ค่ะ
แต่ถ้ายิ่งเราตัดเล็บเข้าไปพื้นที่ทีนี้มันเป็นช่องว่าง
ค่ะ
พอมันแห้งหนังตรงนั้นเราตัดเล็บออกแล้วหนังตรงที่มันแห้ง มันก็เลยกลายเป็นแข็งแข็งแข็ง
ค่ะ
จนกลายเป็นสะสมเป็นก้อนหนังแข็ง
อืม
มันเลยทำให้เราเจ็บ
ค่ะ
หนูก็รู้สึกเหรอคะ
ถามป้าว่าจะทำไหมเขากลัวเจ็บอะทำนะ
<laughs>
อ๋อไม่เดี๋ยวพี่เอื้อมลอง
เขาเป็นคนกลัวแต่เขาเจ็บมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบลองมาหนูก่อนแบบ อยากให้เขาลองทำเหมือนกัน
อ๋อ ถ้าเขาเห็นคลิปเขาจะกลัว
ก็หนูดูทุกวันเลย
โล่งแล้ว <laughs> ใช่
ดูจนแบบหนูต้องมา
ไปเถอะ <laughs> มาเถอะ
เพราะว่าเป็นคนใส่ผ้าใบไงคะ
เอออันนี้ก็ใส่คัชชู
ใช่มันเลยแบบ
คือแต่ละคนไม่ใช่ว่าจะงัดเหมือนกันแบบในคลิปนะในคลิปบางทีเขาแบบเป็นเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือเล็บขบแต่ถ้าเกิดคนเป็นหนังอะเราก็จะต้องแบบ แงะแบบนี้
อีกแบบ
อีกแบบใช่คนที่เป็นเล็บอะบางทีเขาอักเสบอยู่แล้วเหมือนแบบเขาเป็นหนองมาหรืออะไรมาอย่างนั้นแล้วเขาก็ต้องแบบ กินยาดูแลแผลให้หายแล้วก็ห้ามตัดอีกถ้าเขาไปตัดอีก
ก็เป็นอีก
ก็เป็นอีกทั้งชาติแหละเป็นไม่มีหายอันนี้เห็นไหมของหนูเป็นร่องรอยอักเสบอะพี่เอื้อมก็เลาะออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะแผลมันก็จะ
มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นใช่
ใช่
นี่ก็ตัดเอง
แต่ถ้าเกิดคุณป้าไม่เป็นก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะ
ลองให้พี่เขาดูก็ได้
มันเจ็บอ่ะมันเจ็บเดินไม่ได้เลยแต่งเท้า
ถ้าอย่างนั้นคุณป้าต้องเป็นหนังเดี๋ยวหนูดูให้
เดี๋ยวให้พี่เขาดูให้ค่ะไหนๆก็มาแล้ว หนูมาจากพระประแดง
อืมไกลมาก
แบบเห็นแล้วจนแบบหนูต้องมาจริง
เมื่อวานลูกค้าก็มาต่างจังหวัดเยอะก็หลายคน
ค่ะ
แต่เมื่อวานไม่ได้ทำคลิป
นี่ชอบดูคลิปไง
<laughs> พัก
ดูคลิปแล้ว
กลัว กลัวใช่ไหมคะ
ๆแต่หนูแบบดูมาของทั้งของเมืองนอกของอะไรคิดว่าแบบ ที่นี่น่าจะทำให้เราหายได้
แต่มันก็อยู่ คือความดูแลของน้องเองด้วยนะ คือก็ต้องแบบดูแลแบบพี่เอื้อมบอกอะตัดไปแล้วอาทิตย์ที่2เราก็แช่น้ำทำความสะอาดเล็บเราบ้างแล้วเราก็อย่าไปงัดใส่วิกใส่ได้คืออย่าเป็นแผลสด ต้องแผลที่แบบเนื้อแข็งๆแห้งๆนิดนึงนะคะลูก อันนี้น่าจะเล็บด้วย นิดนึงนะคะ โล่งไหม
อืมโล่งเลยค่ะ <laughs> เล็กเลยค่ะเพราะว่าหนูจำได้ว่าข้างนี้หนูตัดเป็นตอไว้
ใช่ โล่งไหม
ลงค่ะ
โอ้โหชิ้น
<laughs> ใหญ่มาก อืม มันจะปวด
นี่หนูโล่งทั้งสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลยพี่เอื้อมทำแผล พี่